เกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องแล้ว
ฮัลโหลพี่โน พี่พี่โนอยู่ไหนอะพี่
บอกเขามาเร็ว
เนี่ยเขา
ไปครับห้าสิบบาท
อืม
ครับ แต่ผมก็ตกใจครับอยู่ดีๆเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็ปลอมเสียงนะครับ
ครับ อันนี้อันนี้มีมีแก๊งนครบาลอยู่
อยู่ครับนี่ครับผมอยู่ครับ คือคืออย่างนี้ผมเล่าเหตุการณ์ก่อนคือมันเป็นเหตุการณ์น่าจะหลัง airdrop เพราะว่า คือตอนเช็คชื่อ airdrop อ่ะมันมีบุคคลคนหนึ่งเขาปลอมตัวเป็นน้องผม เพราะว่าผมเช็คชื่อน้องคนคนนั้นไปแล้ว แล้วก็เขาบอกว่าชื่อลุงบุญส่งดัดเสียงใส่ผมนะดัดเสียงใส่ผมบอกว่าชื่อจีโน่ชื่อบุญส่งเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วผมก็ warp กลับมาบ้านใช่ไหมแล้วเขาก็กลับมา แล้วทีนี้ก็ ผมมาเจอน้องผมอีกคนนึง
อันนี้ตอนไหน airdrop กี่โมง
airdrop ห้าทุ่มครึ่งนี่เลยพี่ แล้วเขาก็แต่งตัวเป็นน้องผมเลย ใช่
ก่อนรีนิดเดียว
อันนี้แล้วก็เขาก็แต่งตัวเป็นน้องผมอะ <coughs> น้องผมแบบว่าแต่งตัวน่าจะตะตรงกับที่เขาพูดก็คือใส่เสื้อเกราะ ใส่เกราะเสื้อเชิ้ตแล้วก็เป็นกางเกงขายาวอ่ะเป็นแฝดกับน้องผมเลย
แก๊งใช่ไหม
ใช่ครับพี่ แล้วก็
ก็มีซอง
เขา
ปืนนะครับ มีซองปืน
อันนี้ไม่มั่นใจผมจำน้องเอการแต่งตัวน้องไม่ได้ขนาดนั้นจำได้แค่ใส่ชุดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีขีดสองขีดที่ที่หน้าใส่แว่น แล้วก็ผมดำ แล้วก็เอ่อก่อนก่อนเขาไปอ่ะ ก่อนเขาไปเขา เขาเปลี่ยน skin น้องผมไปด้วยคนหนึ่งเปลี่ยน skin ให้เหมือนกับคนเออคนนั้นแหละครับ แล้วก็หายตัวไปต่อหน้าผมเลย งงปะคือเขาอ่ะผมมีน้องสองคนน้องน้องผมที่โดน copy skin เนี่ย คือไอไอไอโดนไอโดน copy skin ไปในทอม
อ่ะมึงอยากเล่นมึงเล่นกันเลย อ่ะมึงอยากเล่น มึงก็รู้ว่า copy skin อ่ะมึงอยากเล่นห้าสิบบาทเล่นไปน้องพี่ไม่ห้ามแล้วกัน
ใช่
เรียกนายกเลยถ้างั้น
คืออันนี้ผมขออธิบายหน่อยนะ ผมเข้าใจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราฟังเขาอีกทีกันใจเย็น
อ่าพูดก่อน
อันนี้อันนี้ที่พูดมาคือถ้าเป็นตามนั้นแล้วพวกผมทำอะไรได้บ้างครับ เพราะว่าผมผมก็ไม่รู้ว่ามันเรื่องจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องเท็จอะไรเงี้ย
ไม่ก็
เย็นก่อน
ผมต้องรับผิดชอบยังไงล่ะครับมันคือพวกผมมันมีนัดซ้อมมันอยู่ไอ้นี่ด้วยอะครับมีนัดซ้อมที่
เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นก่อน
เทรนนิ่งกันด้วยอะ
เข้าใจ
ใจเย็นก่อน
เข้าใจ
ไอ้นี่เรียกแอดมินเลย
เมื่อกี้ถาม บี เอ พี บอกเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ตีกันให้โอ้กูปวดหัวเลยว่ะ
มีด้วยเหรอครับ วิชาแบบก๊อปปี้อะไรพวกเนี้ยโลกนี้ไม่น่าจะมีหรอก
ผมก็งงเหมือนกันครับผมก็พูดได้ดีผมก็ปิ้นป้อนไปเรื่อยได้ดี
อันนี้ผมไม่รู้ครับ เอ้าผมจะโกหกทำไมอะครับ
ไม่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 ผมผมก็พูดเนี่ยในทางของในทางของผมครับ
ไอ้เหี้ยเจ็ดเจียแม่งแสบไปสัตว์
นี่อันนี้ในสิ่งที่ผมคิดเฉยๆครับแค่พูดไม่ได้ไม่ได้กล่าวหา
คือผมขอสมมุตินะ ถ้าสมมุติมีคนมาใส่ชุดแก๊ง เจ็ด วาย ผมเนี่ยปุ๊บแล้วก็ไปหาเรื่องพวกคุณเนี่ย อ่ะแล้วพวกคุณเห็นเนี่ยว่าเขาใส่ชุด เจ็ด วาย เนี่ย พวกคุณพวกคุณจะมาเอาเรื่องที่ใครครับ
ผมก็ไปเอาเรื่องที่เจ็ดวายครับ
อ่าครับนั่นแหละครับคือความรู้สึกเดียว
ใช่อัน ถามก่อนครับถามถามใช่ครับมาถามกัน
กับผม
คือผมเข้าใจความรู้สึกของเจ็ดเยียครับ แต่ว่าอันนี้คือผม
ครับผมก็ไม่ได้พร้อมอะไรขนาดนั้น
ครับพวกผมก็เพิ่งโดน Diamond Head ไปสิบสี่ล้านเหมือนกันครับ แล้วยังมี protect อยู่พวกผมไม่แหก protect กันอย่างนั้นหรอกครับ
คุณจะบอกว่าผีมาหลอกพวกผมเหรอผมไม่เชื่อในไสยศาสตร์หรอกผมเชื่อในวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้
เอ้าผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยครับ เพราะว่ามันก็พวกผมก็โดนกระทำกันเหมือนกันน่ะ หลัง airdrop หลัง airdrop จบเลยอะหลังแบบเขาเก็บ airdrop ลงปุ๊บพวกผมเช็คชื่อแล้วก็ผมก็โดนตรงนั้นเลยอะครับ
อ่าแดนนี่มึงจัดการเลยมึงมีอำนาจตอนนี้กูไม่ได้มีอำนาจทำอะไรอะ
อ่ะได้ครับพี่
จัดการเลยกูได้แค่รับฟังอย่างเดียวอะ
โอเคก็อันเนี้ยมัน เป็นความซนของคนคนหนึ่งเลยครับ นี้ขออภัยทางเซเว่นเยียด้วย
โอ้โห
อันนี้อันนี้คือเช็คเช็คแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเช็คแล้วครับเช็คแล้ว
พี่เอกใช่ไหมเนี่ยพี่เอกพี่เอกหาแกล้งใช่ไหมเนี่ย เมื่อเมื่อกี้ก็เพิ่งปัดผมบอกเดี๋ยวจัดการให้ตีกันโอ้
นั่นแหละมึงปรึกษากูอะกูปรึกษาได้ไอ้เหี้ยกูกูตอบอะไรไม่ได้เพราะตอนนี้กูไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ทีซีไง
หัวจะปวด
ประมาณนี้ครับส่วนเรื่องที่โดนอ่าเป็นชุดนครบาลหรืออะไรอันนั้นก็
โอเคครับพี่
เป็นการแกล้งกันเฉยๆครับ
ก็คือไม่ไม่ใช่พวกผมถูกต้องแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นครบาลแน่นอน
ถ้าสมมติถ้าสมมติเอา ผมอะตอนนี้ผมมีปัญหากับฟาเตสอยู่แล้วถ้าแบบแอดมินมาแกล้งอย่างนี้ผมก็โดนฟาเตสเลยดิครับถูกไหมถูกไหมครับถูกไหมอันนี้ผมในทางของผมนะ
อ่ะเข้าใจครับเข้าใจก็คืออ่าอันเนี้ยผมผมถึงขอโทษแทนด้วยก็จะจะไม่ให้มีเรื่องแบบนี้อีกก็เอาเป็นคือเดี๋ยวผมให้ของชดเชยหรืออะไรแทนได้ไหมครับ
ผมขอพระ
อันนี้อันนี้อันนี้เรา
ใช่ครับ
คุยคุยกันเจ็ดเยียเลยครับพวกผมพวกผมแค่แบบว่าปกป้องตัวเองเพราะเพราะว่าอยู่ๆมันก็มีเรื่องขึ้นมาโดยที่แบบพวกผมไม่รู้เรื่องไงผมก็เพิ่งมารู้เนี่ยว่ามันมีอย่างนี้ด้วย ว่าเขาไปแกล้งเจ็ดเยียต่อ
ผมผมก็งงครับอยู่ดีๆลุงเขามาบอกไอ้ลุงลุงของผมเขามาบอกว่าโดนไถ่เงินแล้วใส่ชุดผมก็เอ๊ะทำไมนครบาลเขาถึงมี protect อยู่ทำไมเขาถึงไถ่
นั่นแหละครับ ผมก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมผมไอเนี่ยคุมน้อมตัวเองได้ยึดได้อยู่แล้วครับ ไม่ไปหาเรื่องซีซัวอย่างนั้นหรอกครับไออย่างเรื่องแบบขายยากันอย่างเงี้ยพวกผมก็ทำกันผมคงไม่ไปไถใครซีซัวอย่างนี้หรอกครับ
เดี๋ยวลงโทษคนไปแกล้งแบบยืนหน้าเสาธงสักสองวัน โอเคไหมครับ
ต่อธงไหนเนี่ยพี่
พวกพวกผมไม่เอาเลยครับชีแล้วชียืนยันว่าแบบเป็นอย่างนั้นอ่ะผม
ใช่ครับ
ไม่อะไร
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร
ถ้ามีแจกพระก็บอกให้ผมกันผีไว้
ใครแกล้ง
ใช่ครับ
เอ็กเหรอ
ผมผมแค่สงสัยเฉยๆครับอยู่ดีๆนครบาลจะมา
ฮะเจนนี่
ครับพี่
เอ็กแกล้งเหรอ
พูพูดได้เหรอครับ
เดียปะเดียปะ
แล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นครบาลครับขอขอคุยอันนี้หน่อยครับได้ไหม
ขอโทษอีกทีด้วยนะครับ
นะครับพี่หยองครับ
ขอโทษนะครับ
ครับครับ ไม่ต้องลงโทษเขานะครับ คนที่แกล้งอะครับ ถือว่าผมขอแล้วกัน
อาจจะมีครับอาจจะมีแต่ยังไม่แน่ใจนะ
ได้ครับ สักสักสิบใบก็ได้ครับแบบว่าเราเราจำมือกันเฉยๆไม่ต้องมีอะไรเงี้ยผมก็พวกน้องๆใหม่เยอะมากครับ
ก็เดี๋ยวลองคุยเดี๋ยวลองคุยให้ครับ เพราะว่าผมก็ยังตัดสินใจไม่ได้เนาะเพราะผมผมเป็นแค่คนรับเรื่องได้ครับ
อ๋อ
รับเรื่องได้แต่ว่าตัดสินใจไม่ได้ขนาด
ครับ งั้นยังไง รบกวนนะครับรบกวนได้ครับ
นะครับเดี๋ยวคุยเดี๋ยวไปคุยให้ครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวคุยให้แล้วเดี๋ยวติดต่อผ่านหวังปี้ไปครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอโทษด้วยนะครับ ถ้าแบบมันเสียเวลามานะตรงนี้
ไม่ เป็นไรผมแค่งงเฉย
ครับผมขอบคุณครับเจ็ดเดียวมากครับ
เจโนจะออก
ลุงสวัสดีครับลุง
ครับ
สวัสดีครับ
เออไม่ใช่มันเออโทษครับลุงลุงสวัสดีนะโทษครับ
เฮีย เฮียเอ้ยกูไปแกล้งเขาไอ้สัตว์ รับผิดชอบยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่กล้าแกล้งใครอีกเลยอ่ะ
ไอ้ลง ลุงขับไหมนะเดี๋ยวไปเปิดบ้านไป
พี่พี่ไม่เป็นก่อนเนาะอุตส่าห์เรียกมาไอ้โน่
อะไรวะคุยกันวะ
พี่โน่
ใครอ่ะ ลุงหน่อยครับเขาปลอมตัวเป็นผมอ่ะ โอ้จบแล้วพี่ชาย พี่ชายครับ
สวัสดีครับพี่
พี่ชายใจเย็นๆได้ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมโดนอย่างเงี้ย
พี่ชายพี่ชายใจเย็นๆได้ไหมครับ
โอเคครับพี่
เออผมก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรคุณแล้วนี่พี่ชายใจเย็นนะ
โอเคโอเคครับพี่งั้นผม ผมไม่ไปผมไม่ทำแล้วครับพี่ เราเกือบมีเรื่องกันแล้วครับพี่ผมบอกแค่นี้
พี่ชายช่วยเปลี่ยนกลับได้ไหม ผมระแวงเนี่ย
เราแวงหมดแล้วตอนเนี้ย
โอเคครับพี่
โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เจ้าตัวอยู่นู่นนะ ต่อหน้า
ไม่ผมว่าเขาไม่มีอะไรหรอก เขามาปัดเฉยๆมันไม่มีอะไรทำอะไอ้เหี้ยเจ็ดเยีย มันรู้ว่าใครเป็นใครแกล้งมันอะ เวย story ถ่ายเงินห้าสิบบาทกูไม่ได้ถ่ายด้วยบาทเดียวไอ้เหี้ย มันเอาฮาฮาเฉยมันว่างไอ้เหี้ยเจ็ดเยีย เหมือนประมาณแบบว่าโอเคลุงให้คอนเทนต์มาเดี๋ยวกูจัดให้อะไรประมาณนี้
ขึ้นได้คน
ข้างหลังขึ้นได้ป่ะ ข้างหลังขึ้นไม่ได้หรอ
ได้ไม่ได้อุ้มได้ปะ ไม่ได้
ไม่ไม่เอาเอารถผมไปก็ได้นะครับ
นี่นี่ นี่ไปกดไปกดตังค์
ไปมีคนได้ยืมรถมีคน
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปก็ได้
มามาเจ็ดพันอ่ะกดตังค์เจ็ดพันอ่ะมันซื้อรถคันนี้ได้
ไปร้านรถหน่อยครับ
ใช่ใช่ใช่มันหกพันเก้า
เจอกันร้านรถเลยพี่
กดมายังอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ชาย
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวผมแวะไปทำธุระก่อนนะพี่
เอ้ยนี่จะพูดผมไหมเนี่ย
ไม่ปล้นครับพี่ผมไปทำธุระแป๊บนึง รถจะพัง อันนี้รถจะพังจริงไหมเนี่ยบ้านกูไม่ได้รถพังนะ เฮ้ยเฮียจะตาย ไปหา ก็ไปหาอาหารจากคนอื่นแล้ว เฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วทำไงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง รู้แล้วเล่นอะไรต่อเดี๋ยวรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว <laughs> รู้แล้วเล่นอะไรต่อเดี๋ยว ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
อย่าตายแล้ว